ครับสวัสดีครับอ๋อยครับ
สวัสดีเจ้า
ครับนี่คือน้องอ๋อยนะครับจื่อแต้จื่ออย่างโม
เจ้า วิลาวันโคเอดะค่ะ
<laughs> เอ๊ะนามสกุลโคเอดะคือเป็นนามสกุลญี่ปุ่นครับ
เจ้า
แสดงว่าเขามีพ่อบ้านเป็นญี่ปุ่น
เจ้า
ตอนนี้เป็นอยู่ที่ไหนอยู่ญี่ปุ่นล่ะ
พอบ้าน อยู่ที่ญี่ปุ่นนะเจ้าพอดีติดโควิดก็บ่ได้มาเลยค่ะ
อ๋อ แต่เฮาทั้งน้องอ๋อยล่ะ
เจ้า
อ๋อยหรืออ๋อย
น้องอ๋อยเจ้า
หน่อย
ถ้าเป็นบ้านเฮานี่เปิ้นฮ้อง
น้องอ๋อยเป็นคนบ้านนี้ก็
บ้านนี้เจ้าเจ้า
บ้านนี้เป็นคนบ้านนี้ตั้งแต่น้อยๆแต่เกิดเนาะ
เจ้า ตั้งแต่เกิด
ไปได้แฟนเป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะ
ที่ เจ้า
ที่เมืองอย่างพะเยาแล้วครับ
บ้านของสามีเดิมจริงๆแล้วเป็นอยู่ที่โตเกียวค่ะเจ้า
โตเกียวครับ อ๋ออยู่โตเกียวกี่ปีละไปมีครอบครัว้
เจ้า โอ 10 กว่าปีแล้วเจ้า
10 กว่าปี แล้วทีนี้กลับมาที่บ้านเฮาล่ะ
กลับบ้านเฮานี่คือช่วงโควิดเจ้ามาบ้านเฮานี่ประมาณ8 เดือน9 เดือนแล้วค่ะเจ้าบ่สามารถที่จะกลับไปได้เตื้อเจ้าเจ้า
8 เดือน9 เดือนอ๋อ บักกับได้เตือนะครับแต่ก็มาทำตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่นี่คือบ้านมะนาวจังนะฮะตั้งอยู่ที่บ้านถ้ำนะครับตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับวันนี้ผมมาเยี่ยมเพจคนเหนือนะฮะพากันมาเยี่ยมพอเป็นทำกิจกรรมดีๆที่ฮะด้านหลังจะเป็นยังครับ
อันนี้เป็นห้องพักค่ะ
เป็นห้องพัก
เจ้า
สร้างเพิ่มขึ้นมากี่หลังทั้งหมดกี่ห้อง
ตอนนี้มีทั้งหมด10 กว่าห้องเจ้า
10 กว่าห้องแล้วครับ
เจ้า
โอ้โหครับท่านครับมาที่นี่คือมีที่พักที่กินมี
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าจัดงานจัดกิจกรรมได้หมดเลย
ได้หมดค่ะ
เพราะว่าจะเป็นแต่งงานเลี้ยงรับเลี้ยงส่งเลี้ยงเกษียณ
เจ้า
วันนี้มีงานเกษียณตัวเองนะฮะ
มีงานเจ้า
<laughs> เอาละครับท่านครับเดี๋ยวตัวผมมานะฮะผมจะให้น้องอ๋อยนะครับพาเขาไปชม สวนเปิ้ลนะครับไปกันเลย
เชิญเลยเจ้า
ครับตอนนี้ก็
ใส่แว่น
นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ไปแอวชม บ้านมะนาวจังนะฮะ ซึ่งจะเป็นนะ ร้านอาหาร มีที่พักมีร้าน ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็มี แปลงเกษตร ปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลูกมะนาวนะครับ
แนะนำอยู่ห้อง
นะฮะเดี๋ยวเขาจะให้เจ้าของเพิ่นแนะนำ พื้นที่ตรงนี้หน่อยนะครับ
มีอย่างห้องอย่างห้อง
อัน
ตรงนี้หันหน้ามาเพศหน่อยครับ
นะ
เจ้า
ออกไปหน่อย มีห้องทาง พื้นที่เขา
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนมะนาวนะเจ้า
อ๋อปลูกมะนาว
คำว่าบ้านมะนาวจังแปลว่ามะนาวเยอะมะนาวดกนะเจ้า
อ๋อครับ
และบวกกับได้แฟนญี่ปุ่นเนาะก็เลย
<laughs>
มาคล้องจองกันคือจังค่ะ
ครับ เหมือนภาษาญี่ปุ่นเลยเนาะ
จ้ะ จังบ่ใช่ว่าจังทางเหนือไม่ใช่จังนะเจ้าคือจังคือแปลว่า
ครับ ครับอ๋อ จังแปลว่าอย่าง
เยอะหรือดกกะเจ้าเจ้า
อ๋อมะนาวเยอะมะนาวจัง
มะนาวเยอะมะนาวดก เจ้า
จังในภาษาญี่ปุ่น
เจ้า
อ๋อนี่ครับมะเขือ
อันนี้มีมะเขือค่ะมะเขือเจ้า
อ๋อ ปลูกมะเขือ
เจ้ามะเขือนี่เจ้าปลูกเองเนาะช่วงโควิด <laughs> มันมีอย่างเงี้ยก็เลยปลูกมะเขือเจ้า
ปลูกไว้กินแล้วครับ
ปลูกไว้กินค่ะ
เอามา
แล้วก็เอามาปรุงเป็นอาหารได้เจ้า
ปรุงเป็นอาหารให้ลูกค้าล่ะ
เจ้า
นักท่องเที่ยวนะครับ
มีพริกมีมะเขือ
อ๋อครับ
มีมะละกอเจ้า
โอ้มีมะละกอตัว
แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงค่ะ
อ๋อมีมะม่วง
มะม่วงตะไคร้นะเจ้า
โอ้ครับก็พื้นที่ของเปิ้ลนะครับมีพื้นที่กี่ไร่ก็ครับ
เจ้า 18 ไร่เจ้า
พื้นที่18ไร่นะฮะ ก็ด้านโน้นจะเป็นที่พัก มีลานจอดรถแล้วก็ลานกางเต็นท์ลาน จัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็ มาด้านนี้ก็จะเป็นปลูก บะเขือนะครับบะเขือ แล้วก็ ทางนี้จะเป็นลานเป็นเวที
ค่ะ
จัดกิจกรรม
เจ้า
งานเลี้ยง
งานเลี้ยงงานส่งงานแต่งงาน
ฮับได้ประมาณกี่คนเจ้าแต่ละครั้ง
โอ้100 คนได้อยู่จ้ะ
100 คนได้100คนได้
อ๋อนับได้ร้อยละฮะห้องพักมีอยู่14ห้อง
มี14ห้อง
อ๋อครับห้องละกี่คน
สองคนสามคนมาครอบครัวได้หมดเลยเจ้า
<laughs> สองคน ช่วยบอกราคาจิมห้องพักจิม
มี350 400 500เจ้า
ต่อคืนนะครับ
เจ้า
โอเคนะครับ อ๋อวันนี้จะมีงานนะครับตอนเย็นเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่จะจัดงานกิจกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมห้องครัวเป็นสักหน่อยนะครับ
เจ้าเจ้าเชิญเลยค่ะ
ก็
ไข่หอยนะอ๋อยสุด
ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาแอลแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวมีคนเดียว ครับก็ มาเดินชมสวนเปิ่นนะครับ
น้ำจะเผาปลา
ตอนนี้จะเป็น
กำลังจะเผาป่าพอดีเลยค่ะ
เผาป่าพอดีละครับ
มาเผาปลา
อ๋อเราไปเยี่ยมห้องครัวเปิ่นสักหน่อยนะครับดูว่า วันนี้เป็นเมนูอย่างนะครับ
พอดีจากว่าวันนี้มันมีงานเลี้ยงพอดีนะเจ้าเนาะ
ครับ
อันนี้ป่านี่เราก็จะซื้อของเจ้าบ้านที่เนี่ยเจ้า
อ๋อ
และป่านี่ราคาแบบแพงเลยนะเจ้า
ครับครับ
ชุดหนึ่งใครสนใจมาได้เลยนะเจ้ามะนาวจังชุดละ120เจ้า
โอ้
120 150แล้วแต่ตั๋วนะคะ
ปลาสดๆเลยนะครับนี่ครับ
สดเลยตัวใหญ่ตัวหลวง
หมายความว่าเขาซื้อปลาจากเจ้าบ้าน
เจ้าเจ้า
เรามาทำอาหารเลี้ยงดู
เจ้าเจ้า
คนมาพักคนมาแอวนี้นะครับ
ค่ะ เจ้า
โอเคนะฮะ มาเข้าไปห้องครัว มีคนงานกี่คนมีคนมาช่วยกันกี่คน
มีทั้งหมด ถึงวันนี้เจ้า ช่วยเจ้าบ้านได้ถ้าเป็นแม่ยิงกับประมาณ5คน
อ๋อ
พ่อจายกับประมาณ4คนนะเจ้า
ครับครับ
ก็คือหมายความว่าจะเอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาช่วยกันเนาะ
อ๋อ เจอกันแหละ
เจ้า
อ่ะเข้าไปดูในห้องครัวสักหน่อยนะครับ
ค่ะ เชิญเลยเจ้า
วันนี้มีงานเลี้ยงพอดีเลยนะครับก็มีคนอยู่จะมีแขกมากินงานเลี้ยงนี่70คนนะครับ
เจ้า
นะฮะ
อันนี้คือจะเป็นห้องครัวนะเจ้า
แต่หัวหน้าจะอีก
ครับตอนนี้เรามาถึงห้องครัวแล้วครับ รู้สึกว่า ไอ้อย่างต่างๆวันนี้นี่ มาจากสวนนี้หมดเลยเหมือนกันฮะ
เจ้ามาจากสวนค่ะถั่วพู
อันนี้ก็เป็นถั่วพูนะฮะถั่วพูนะครับ
กับน้ำพริกอร่อย
เจ้า
แล้วก็จะมีพวกมะนาว
มะนาวค่ะ
มะนาวแล้วก็มีสปะสเปด
สปาสเปด
ผมบ่รู้จักอันนี้อย่างบ่ฮู้นะครับ
มะละเอามะละ
ก็จะทำอาหารมะละนะฮะก็จะทำอาหาร
มะละมะละค่ะ เจ้า
วันนี้เย็นวันนี้นะครับ
เจ้าเจ้า
ก็เดี๋ยวไปดูน้ำพริกกันดีกว่าครับ
อ่ะ ไปเอาคนเดียวเอาดู
ทางนี้ก็จะเป็นห้องครัวเพิ่นนะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับเนาะ
ตั้งตุ้ย
วัตถุดิบมื้อนี้ก็เอามาจากในสวนทั้งหมด
กล้องนะ
ก็เอามาจากในสวนหมดเลยค่ะ
เลยหรือจะเลย หรือมาซื้อของชาวบ้านตัวก่อน
ชาวบ้านตัวเจ้าชาวบ้านที่ข้างๆเนี่ยจ้ะที่ไร่ใกล้ๆกันเนี่ยเจ้า
อ๋อ อ๋อ
เจ้า
หมายความว่าตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ยังได้ช่วยซื้อพวกผลผลิตการเกษตรของพี่น้องชาวบ้านตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ตีนี้ก็ปลูกเองตัว
ปลูกเองทำเองเลยเจ้าปลอดสารพิษเลยเจ้า
เพราะฉะนั้นนี่ต้นทุนจะต่ำกว่า
จะต่ำกว่าเจ้า
จะต่ำแล้วก็ยังให้ราคาอาหารเขาก็จะถูกกว่าร้านอื่นๆ
ใช่เจ้า
โดยทั่วไปเหมือนกันฮะ
ค่ะค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้เมนูอย่างพ่องวันนี้
โอ้วันนี้มีเมนูปลาเผา
ครับ
ต้มยำปลาบึกแล้วก็ยำรวมมิตรกุ้งแช่น้ำปลาแหนมซี่โครงหมู
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับเอาละฮะ
ค่ะ
เราเดินชมต่อนะครับ
เจ้าเจ้า
พานักท่องเที่ยวไปแอวต่อนะฮะไปดม ทัวร์นะครับ วันนี้มาทัวร์บ้านมะนาวจังนะครับ
ตอนนี้ต้องหวังกับหุ่นด้วย
ทัวร์ชมสถานที่ บ้านมะนาวจังนะฮะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาคนหนึ่งนะครับ สะพายย่ามแดงนะครับ
อันนี้มะเขือนี่จะให้อันนี้จะฝากกลับบ้านนะเจ้า
อ๋อ อันนี้จะฝาก
ฝากมะเขือกลับบ้านเจ้า
กลับบ้านนะครับ
เจ้าเจ้ามะเขือชมพูค่ะ
เดี๋ยว ลงไปดูหลุมป่าหน่อยนะครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
นะครับ เป็น นักท่องเที่ยว
ป่านี่ปกติเขากะ
ไปตัว
จะ เลี้ยงตรงนี้แล้วก็เขาก็เอามาทำเป็นอาหาร แต่ช่วงนี้มันจะเป็นอย่างที่ว่าน้ำมันจะแห้งแล้งนิดนึง
อ๋อ ครับ
ซึ่ง ป่ามันก็บอกค่อยมีแล้วเจ้าก็ปล่อยอันนี้รอบที่สองแล้วค่ะ
อ๋อต้องพูดเป็นอย่างพูดละ
เจ้าเขาจะเลี้ยง อันนี้เป็นห้องพักค่ะห้องพักเจ้า
ห้องพักราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้องพักคืนหนึ่ง500เจ้า
500
เจ้า
อันนี้จะเป็นอัน
อันนี้ฝั่งนี้ก็จะ350เนี่ย
350 มีห้องพักด้านหลังตัวนะครับ
เจ้า ค่ะค่ะ
แล้วก็ตรงที่เป็นมีป้ายมะนาวจังนี่เป็นอะไรอย่าง
อ๋ออันนี้จะเป็นพวกเคาน์เตอร์บาร์เป็นร้านอาหารเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นร้านอาหารสั่งอาหารได้
เจ้าเจ้า สั่งอาหารได้ค่ะ
ก็คือตรงนี้ก็ดูสภาพแวดล้อมของ
ค่ะค่ะ
เป็นธรรมชาตินะครับเนาะ
เจ้าเจ้า
สวยงาม
สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่เวลาประมาณ บ่าย 2บ่าย 3เนาะ
เจ้า
ตอนนี้กับบรรยากาศก็เป็นลักษณะที่นะครับเนาะ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเราไปพอห้องพักตรงนู้น
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญเลยเจ้าเชิญเลยเจ้า
นะครับ เชิญเลยครับ ตอนนี้เราจะไปดูห้องพักก่อนนะครับ ว่า ห้องพักมันเป็นจะได้ห้องนะครับ เดี๋ยวเจ้าของ คุณอ๋อยนะฮะจะพาเราไปแอบพอระหว่างทางเราก็จะชม ภูมิทัศน์รอบๆนะครับว่าเปิ่นจัดร้านได้งามน่าฮักขนาดไหนนะครับ ห้องพักก่อนราคาแบบถูกๆนะครับ
แบบถูกๆเจ้า
<laughs> ถูกๆแต่มีคุณภาพนะครับ มันจะถูกแล้วแบบมีคุณภาพปัจจัยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถูกแต่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐาน นะฮะมีมาตรฐาน ครับ เอาไปดูด้านใน ห้องพัก หลังนี้กันสักหน่อยนะครับ
เจ้า
หลังนี้400
500
500
อันนี้500 เจ้า
ห้องแอร์
เจ้า
ดูตรงไหนก็โอ้โหนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
perfect นะครับมาตรฐานนะครับ
เจ้าเจ้า
มีตีนั่งทำงานโต๊ะ
เจ้า
มีโต๊ะกระจก แต่งตัว มีเตียง โอ้ มีเครื่องอำนวยความสะดวกเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีทีวีนะครับ ดูข่าวดูหนังดูละครได้ ที่สำคัญก็คือด้านหลังจะเป็นห้องน้ำเหรอครับ
เป็นห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำทะลุออกไปหลังบ้านเลยนะฮะไปชมแปลงเกษตรอย่างหลังบ้านตรงหลังบ้าน
เจ้า
ที่สำคัญคือตรงนี้ละ
ค่ะ
วิว
ตรงนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจ้าตอนนี้เจ้าปลูกกระเทียม
มุมมอง นะครับ
ช่วงก่อนเจ้าจะปลูกข้าวโพดเจ้า
อ๋อพื้นที่ทั้งหมด 18 ไร่เหรอครับ
เจ้า
ตอนนี้ยังพัฒนาบ่เต็มร้อยเตื้อ
บัดเต็มร้อยเตื้อ
ตัวนี้แค่
ตัว
ส่วนเดียว
ตัวคนเดียว
<laughs> ตัวคนเดียวนะครับ
<laughs> ตัวคนเดียวเจ้า
เอาไปยืนอยู่หันกันครับ
ค่ะ
ไปอยู่มุมกันกับนักท่องเที่ยว <laughs> โอเคนะฮะโอ้มุมนี้ก็ถ่ายรูปจัดสวยนะฮะ
เจ้า
นักท่องเที่ยวเป็นได้ห้องมานี่แนวนี้
สุดยอดเลยเจ้า
ประทับใจอย่าง
ประทับใจสุดยอดแล้วห้องพักก็งาม แล้วก็
อืม
คนนั้นเจ้าของเปิ้นก็อู้ม่วนโตย
ขอบคุณเจ้า
ครับ
<laughs> เชิญชวนพี่น้องเรามาแอ่วมาชมกันได้นะเจ้า
เจ้า
จะขอออยเชิญชวนคนมาแอวจิม
เจ้าไอเจ้าก็ขอฝากด้วยนะเจ้าหมู่ปี้ๆเปื้อนๆนักท่องเที่ยวทุกๆคนที่จะอยู่ที่ภาคไหนอีสานเหนือใต้ญี่ปุ่นที่ไหนก็ขอเชิญเลยนะเจ้าไอเจ้ามะนาวจังยินดีต้อนรับทุกคนเลยเจ้า